สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่นวยก็จะมาชวนทำกระทงใบตองนะคะ แบบง่ายๆกันค่ะ วันนี้นะคะจะพับกลีบกระทงนะคะ ในลักษณะนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ในการทำเลยค่ะ ก็จะมีฐานกระทงนะคะ ต้นกล้วยเนาะหั่นเป็นแว่นนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะแม่นวยจะใช้อยู่ที่ 11 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ใบตองสีเหลืองนะคะ ความกว้างนะคะก็จะอยู่ที่ 5 เซนติเมตรค่ะ ความยาวนะคะก็ตามใบตองเลยเนาะ แล้วก็สีเขียวนะคะ ก็จะอยู่ที่ความกว้างนะคะ ความกว้างนะคะก็จะอยู่ที่ 5 เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ แม็กนะคะ กรรไกรค่ะ ธูปเทียน ตะปูเข็ม แล้วก็ดอกไม้นะคะ พอเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาพับกลีบใบตองเนาะ อันนี้นะคะแม่นวยจะเริ่มจากใบตองสีเขียวหากึ่งกลางของใบนะคะ พับเฉียงในลักษณะนี้เนาะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะคะ พับเฉียงลงมาค่ะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ จับ ทางขวานะคะ พับเข้ามาระหว่างกึ่งกลางแบบนี้นะคะ ทางซ้ายนะคะ ทับกันในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็แม็กได้เลยเนาะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัด อย่างนี้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ สีกึ่งกลางของใบนะคะ พับนะคะแบบนี้ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะพับเนาะ ขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวาก็ได้นะคะ แล้วแต่เราถนัดเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็แม็กค่ะ แบบนี้นะคะ ทาบแล้วก็ตัดนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้จะมาวางให้เขาทับกันนะคะ ก็จะติดในลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูอีกครั้งนึงค่ะ ก็จะเริ่มจากใบสีเขียวก่อนเนาะ หากึ่งกลางของใบนะคะ พับให้เป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวาก็ได้นะคะ แบบนี้ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วแม็กค่ะ ตัดนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองเนาะ หางกึ่งกลางค่ะ เราก็พับลงมาในลักษณะนี้นะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้ว ทางขวาค่ะ ทางซ้ายนะคะ ให้เขาทับกัน ก็จะได้กลีบกระทงในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็แม็กไว้ ตัดค่ะ พอพับได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาวางทับกันเนาะ ทีนี้นะคะแม่นวยจะเริ่มจากสีเขียวก่อน พอได้สีเขียวเสร็จแล้วนะคะ เอาสีเหลืองนะคะ วางทาบค่ะ ให้เขาเหลื่อมกันลงมานิดนึงนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสีเขียว วางทับสีเหลืองค่ะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้เนาะ ทีนี้ก็แม็กนะคะ แม็กนะคะ ด้านบนและก็ด้านล่างนะคะ หรือถ้าใครไม่แม็กอย่างนี้ก็ได้เนาะ ให้ไปวางติดกับฐานกระทงได้เลยค่ะ จะทำในลักษณะนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ พอพับได้ตามจำนวนที่ต้องการแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะไปติดกับฐานกระทงกันค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกลีบแรกเนาะ ชั้นแรกนะคะ ก็จะวางทาบลงไปนะคะ ให้เลยไปเนาะ ประมาณนี้ก็พอเนาะ แบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะวางนะคะ ให้เขาชิดกันนะคะ และทับกันนิดนึง ประมาณนี้ ก็จะปักในลักษณะนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนรอบฐานกระทงเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ก็ติดกลีบชั้นแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาปักธูปเทียนนะคะ ประดับด้วยดอกไม้เนาะ ธูปมี3ดอกนะคะ แล้วก็เทียนมี1แท่งนะคะ ปักลงไประหว่างกึ่งกลางเลยค่ะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็มาประดับด้วยดอกไม้กันค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะมาประดับตกแต่งนะคะ ดอกไม้เนาะ แล้วแต่เลยนะคะว่าใครชอบแบบไหนก็แต่งเอาแบบนั้นก็ได้นะคะ อันนี้นะคะแม่นวยไม่ได้ติดตะปูเข็มนะคะ เพราะว่าจะเสียบเอาได้เลยแบบนี้นะคะ เขาก็จะแน่นอยู่แล้วเนาะ เนี่ยตัดเหลือประมาณนี้นะคะ แล้วก็เสียบลงไปด้านข้าง ก็เสร็จแล้วค่ะแบบนี้เนาะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการทำกระทงใบตองนะคะ แบบง่ายๆเนาะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ